สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผม ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้า ผม วันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถ L สามหกศูนย์แปด ตัว เอส พี นะครับหรือเป็นตัวท็อปนะครับผม คันนี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับคันนี้เป็นรถไร่นะครับผม คันนี้รถไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะครับผม สวยๆนะครับ รถคันนี้ปีห้าแปดนะครับผม เดี๋ยวมาดูชั่วโมงการทำงานกันเลยนะครับ สองพันสามร้อย สิบสาม ชั่วโมงนะครับผม ดูนะครับ ยางเต็มๆเลยนะครับผม เดี๋ยวดูรอบคันนะครับ โรตารี่ตาช้างนะครับ รถคันนี้ส่วนใหญ่จะจอดนะครับผม ไม่ได้ใช้งานเยอะเลยนะครับคันนี้นะครับผม อ่ามาดูใกล้ๆเลยครับ ยางนะครับผมดูนะครับ ยางยังดอกเยอะอยู่เลยนะครับผมดูนะครับรถไล่กระทะจะสวยนะครับ อ่าสีส้มสวยงามนะครับผม รถเดิมๆนะครับ รถไม่เคยผ่าท่อนนะครับผม ไม่เคยเปิดฝาเกียร์นะครับ ดูนะครับ รถไล่คันนี้สวย หัวน็อตนะครับไม่มีสนิมนะครับผมเห็นไหมครับช่วงล่างนะครับผม ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีสนิมนะครับผม ดูนะครับดูเครื่องนะครับ อ่าเครื่องไม่เคยเปิดฝาสูบนะครับ เนื้อสวยเลยนะครับคันนี้นะครับผมไดสตาร์ทเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงล่างก็สวยนะครับ แห้งๆเลยนะครับผม L สามหกศูนย์แปด ตัว เอส พี หรือเป็นตัวท็อปนะครับยางหน้านะครับผมเห็นไหมครับ ยางหน้าก็ ดอกเยอะๆเลยนะครับผม ดูนะครับใบมีดนะครับ ใบมีดก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับ ดูง่ายๆนะครับรถที่ไม่ได้ใช้งานเยอะเห็นไหมครับ สีส้มอยู่ที่ใบมีดยังเหลืออยู่เลยนะครับผม ถือว่า รถไม่ได้รับจ้างนะครับผมใช้แต่ของตัวเองนะครับ ใช้งานน้อยนะครับคันนี้นะครับผม ลูกค้า ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับผมคันนี้นะครับ โรตารี่นะครับตาช้างนะครับผม อาร์ เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งหกสี่ อี นะครับตรงรุ่นนะครับผม ฟันโรตารี่ก็ ก็พอใช้นะครับผมอ่าเห็นไหมครับ สภาพโรตารี่ยังสวยอยู่เลยสลักอะไรก็ครบ หมดเลยนะครับเนี่ย ครบหมดเลยนะครับ สลักนะครับผม โรตารี่ไม่เชื่อมไม่ดามนะครับ ไม่บุบนะครับ ตาช้างนะครับผม เห็นไหมครับ รักษาดีมากนะครับเจ้าของเก่านะครับผม รักษารถดี เห็นไหมครับไฟตาไม่ไม่แตกนะครับตะแกรงก็ ไม่เคย โดนไม้ทิ่มเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ลูกหมากเดิมนะครับ ลูกหมากเดิมจากบริษัทเลยนะครับผมเห็นไหมครับ เครื่องนะครับก็สวยๆนะครับผมดูได้เลยนะครับผม ยัง เงาเงาอยู่เลยนะครับ มาร์ค คิว ซี อยู่ที่เดิมทุกจุดนะครับผม คันนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ รถคันนี้เช็คศูนย์อยู่ตลอดนะครับผม ไม่เคยผ่าท่อนเลยนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว เอส พี นะครับผม พวงมาลัยยังแน่นๆอยู่เลยนะครับผม อันนี้ไม่แพ้นะครับผม ดูนะครับ เห็นไหมครับ กระทะนะครับไม่มีคราบน้ำนะครับผมคันนี้ เป็นรถไล่ แท้ๆเลยนะครับผม ผานก็สวยนะครับ ผานก็ ดี เอช สองสองห้า อี เฮฟวี่พัทนะครับผม ผานพวนตาช้างนะครับผม ใบยังสวยอยู่เลยนะครับ ผานก็สวยนะครับ ไม่มีเชื่อมไม่ไม่ไม่มีดามนะครับผม อ่า ดูช่วงท้ายนะครับเห็นไหมครับ สวยนะครับผมเจ้าของเก่ารักษารถดีมากนะครับ เห็นไหมครับ พี ที โอ เพา พี ที โอ เต็มๆเลยนะครับ เหมือนไม่ได้ใช้เลยนะครับผม ท้ายสวยนะครับแห้งๆเลยแห้งทั้งคันเลยคันนี้นะครับ แห้งทั้งคันเลย นะครับ ไม่มีรั่วซึมเลย นะครับ ไม่มีบุบ หลังคาไม่แตกนะครับ ตั้งแต่ออกมาไม่เคยเปลี่ยนเลยหลังคานะครับผมยางเต็มสี่เส้นนะครับผม สีเดิมทั้งคันนะครับผม เดี๋ยวมาดูระบบการทำงานกันเลยครับ มาดูระบบการทำงานกันเลยครับผมอ่าเอาใบมีดขึ้นดูหน่อยนะครับดูนะครับ ใบมีดนะครับยังแน่นๆอยู่เลยนะครับผมขึ้นเร็วลงเร็วนะครับใบมีดก็ตาช้างนะครับผม เห็นไหมครับ นะครับแน่นๆเลยนะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่มีผุอ่าขึ้นหางเลย เห็นไหมครับขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม ไม่ได้เร่งเครื่องด้วยนะครับผมโอ้โหปั๊มดีมากนะครับผม เข้า พี ที โอ ดูหน่อย นะครับ เห็นไหมครับ พี ที โอ นะครับ ปั่นได้ปกตินะครับผม อ่าวิ่งดูหน่อย ลูกค้าที่กำลังมองหารถ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว เอส พี นะครับผม คันนี้ไม่ค่อยได้มานะครับรถไล่นะครับผมสวยๆเลยนะครับวิ่งไม่หอนนะครับเงียบๆเลยนะครับผมเครื่องแน่นๆนะครับผม เจ้าของเก่าเช็คศูนย์ อย่างเดียวเลยนะครับ คันนี้นะครับผมรักษารถดีมากนะครับผม อ่าไม่ค่อยได้มาเลยสภาพนี้นะครับรถไล่สวยๆเดิมๆนะครับ ไม่หอนนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับผมพวงมาลัย power นะครับผม ระบบเกียร์ shuttle นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับผม แห้งๆนะครับไม่มีรั่วซึมเลยนะครับคันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องกันครับ ดูเครื่องกันนะครับ เห็นไหมครับ ลาย คิว ซี นะครับ ยังเขียวๆอยู่เลยอยู่ที่เดิมทุกจุดนะครับผม สปริงเดิมนะครับ ไฟสตาร์ทเดิมไฟชาร์จเดิมนะครับผม ไฟสตาร์ทเดิมนะครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับการันตีได้เลย ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมคันนี้นะครับผม เห็นไหมครับ สติ๊กเกอร์ครบถ้อยเสียยังดำอยู่เลยนะครับ ดูดูง่ายๆนะครับ รถที่ใช้งานน้อยนะครับ ท่อไอเสียสีดำยังไม่ไหม้เลยนะครับ ยังสีเดิมอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับดำๆเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับ แบตเตอรี่ ก็ ก็เพิ่งซื้อใหม่ใส่นะครับ หล่อน้ำหล่อเย็น หม้อน้ำไม่มีดันนะครับผม นิ่งๆเลยนะครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับผม สีเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับผม การันตีได้เลยเครื่องนิ่มๆแน่นๆนะครับผม คันนี้นะครับ เครื่องสวยเครื่องแห้งๆเลยนะครับ นะครับ ไม่เคยเปิดเลยนะครับ สวยๆเลย ลูกค้าท่านใด ที่ได้ไปนะครับคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับเป็นรถไร่ที่ใช้งานน้อยนะครับ ของเก่ารักษารถดีมากนะครับผม อ่าเช็คศูนย์อยู่ตลอดนะครับคันนี้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะจอดนะครับผม อ่า คันนี้อุปกรณ์นะครับใบดันผานพวน โรตารี่นะครับผมราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะครับผม อ่าไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกินสี่ร้อยกิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผมหรือลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ โทรสอบถามรายละเอียดนะครับ จองทางออนไลน์ได้นะครับผมเรามีหน้าร้านจัดส่งจริงนะครับผมอ่า เรามีให้เลือกหลายคันนะครับ มาเลือกชมเลือกซื้อได้นะครับผม ร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้า ครับผมเรามีหน้าร้านจัดส่งจริงนะครับสวัสดีครับผม